คลอดแล้ว ลิเดีย เผยโฉมลูกคนที่ 3 น้องดีออน เปิดภาพพร้อมหน้า 5 คนครั้งแรก เป็นคุณแม่ลูกสามอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับลิเดีย ศรัณย์รัชต์ที่ล่าสุดเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2565 ได้ออกมาเผยโฉมลูกคนที่ 3 น้องดีออนดีน เป็นครั้งแรก หลังคลอดเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา พร้อมโพสต์ข้อความว่า Welcome to world Dion โดยในโพสต์ดังกล่าว ลิเดีย ศรัณย์รัชต์ยังได้เผยภาพพร้อมหน้าครอบครัว 5 คนเป็นครั้งแรก หลังคลอดลูกชายคนสุดท้องน้องดีออน และได้โชว์รายละเอียดของทารกน้อย คือน้ำหนักแรกคลอด 2,870 กรัม และความยาวรอบศีรษะ 49 เซนติเมตร งานนี้ก็มีเพื่อนๆดาราเข้ามาร่วมแสดงความยินดี และต้อนรับน้องดีออนกันอย่างล้นหลาม พร้อมชมความน่ารักน่าชังของหนูน้อย แอดมินก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวแมทธิวและลิเดียด้วยนะคะ